โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของสายหล่อคลาสสิก REBEL 300 สีนี้หล่อมากนะครับ เป็น REBEL 300 สีลัมโบ สีเทาลัมโบ เท่ๆแบบนี้เลย นี่ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวรถนะ ขออนุญาตอวดร้านใหม่นิดนึง นี่ ตอนนี้ความคืบหน้าของ Touring Edition นะครับ ก็ไปได้ 95% แล้วเพื่อน ดูภาพรวมก่อน มุมกาแฟ มุมเครื่องดื่มเสร็จแล้ว นี่ ใครจะมานั่งชิลก็แวะเวียนกันมาได้ นี่เลย โซนล้างรถเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดให้บริการล้างรถเรียบร้อย นะครับธุรกิจล้างรถของเราอีกหนึ่งธุรกิจก็คือ The Bike Wash and Detailing แล้วก็ร้านกาแฟของเราชื่อ The Bar and Cafe นี่ อวดกันนิดนึง แล้วก็ภายในตอนนี้ก็ 95% ละนะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งอ่ะกลับมาที่ตัวรถ นะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ โจทย์ก็คือ อยากได้กล่องข้างแล้วก็กล่องท้ายนะครับ แต่แร็คท้ายและแร็คข้างขอเป็นแบบ Heavy duty ใช้งานแบบหนักๆเลย นะครับ แล้วก็ตัวแร็คข้าง Request มาเป็นแบบพิเศษเลยคือ ขอให้แนบและแคบที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ฮะ ออกมาแบบนี้เลย นะครับ ตัวกล่องบนนะครับ ที่เราใส่ให้อยู่นี้คือกล่องบน SHAD HS 58X นะครับ ส่วนกล่องข้างเป็น SHAD รุ่นยอดนิยม SHAD HS 23 ขนาดความจุข้างละ 23 ลิตร ติดตั้งอยู่บนชุดแร็ค Heavy Duty งานของ Panther หล่อๆนี่ครับ ใช้แทนกันตกเดิมได้เลย ของREBEL ไม่มีกันตกมาให้นี่นะครับ ก็เรียกว่าทำให้สามารถที่จับรถแล้วก็เข็นรถได้ง่ายขึ้น เรามาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับ ชุดกล่องข้างก่อนนะครับพี่ก้อง ชุดกล่องข้างขนาดความจุ 23 ลิตรนะครับ เราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้วนะครับ ตัวกล่องข้าง 23 ลิตรเนี่ยสามารถที่ใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊ก 17 นิ้วได้สบายๆ 1 ใบ แล้วก็เหลือพื้นที่ประมาณนึงเลยนะ เอาใหม่เดี๋ยวเรามาดูกล่องบนก่อนเพราะว่าเหตุผลอย่างที่บอกเอาด้วยใกล้ เหตุผลอย่างที่บอกว่าคันนี้เนี่ย request มาก็คือว่าขอให้ตัวกล่องข้างเนี่ยมันแคบที่สุดเท่าที่ทำได้จึงมีโจทย์อยู่อย่างนึงจึงมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งว่าเมื่อกล่องข้างมันแคบเข้ามาแต่กล่องบนมีขนาดความกว้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าจำเป็นจริงๆที่จะต้องเอากล่องบนออกก่อน นะครับก่อนที่จะ เปิดกล่องข้าง สิ่งนี้นะครับอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่มันแลกมากับความแคบนะครับของแหลกข้าง ที่จะทำให้สามารถที่ยังขับขี่ได้อย่างปกติในเมืองเลยนั่นเองอ่ะ เราดูกล่องบนกล่องบนคือ58ลิตรนะครับเบาะพิง2ใบเบาะพิง2จุดนะครับ SHAD 58ลิตรจะให้เบาะพิงแบบนี้2จุดนะครับ สามารถที่จะถอดตัวกล่อง นะครับไขกุญแจปลดล็อกแล้วก็เอาตัว นี่ฮะตัวมือจับเนี่ย ถือไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงสลักตัวนี้ลงมานะครับดึงสลักตัวนี้ลงมา ง้างลงมานิดเดียวยกกล่องขึ้นแล้วถอยหลัง สามารถที่จะหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางได้แบบนี้เลย ตัวกล่องเนี่ยเขาจะให้อย่างเงี้ยวางนะครับถาดนะครับถาดจะเป็นไซส์ XL ให้มาแบบนี้เลย เมื่อเราเอากล่องบนออกแล้วเวลาที่เราขับขี่โดยไม่มีกล่องบนนะครับแล้วอยากเท่ๆหล่อๆแบบเฉพาะกล่องข้างดูข้างๆครับพี่ก้อง ดูข้างๆปึ๊บ เลยจะประมาณนี้ ตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามครับว่าเมื่อติดตั้งกล่องข้างแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะ คนซ้อนยังสามารถที่จะนั่งได้อย่างปกติไหมนะครับ ขออนุญาตเป็นคนซ้อนปึ๊บ นะครับจะเห็นว่าช่องว่าง ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ นะครับระหว่างน่องนะครับแล้วก็กล่อง นี่ฮะนั่งได้ปกติเลย นะครับคนซ้อนถือว่านั่งได้ปกติเพิ่มเติมก็คือรู้สึกปลอดภัยขึ้นเพราะมีกล่องข้างมาเป็น buffer มาเป็นตัวป้องกันนั่นเองนะครับบังเอิญถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุล้มแตกนะครับตัวกล่องข้างและแหลกข้างจะช่วย save คนขับขี่และคนซ้อนไปด้วยตัวด้วยนั่นเอง นี่ปึ๊บ เชิบ แต่ว่าอาจจะต้อง เพิ่มความระวังกันนิดนึงเพราะว่าเราเวลาเรามีกล่องข้างแล้วเนี่ยการขึ้นการลงจะต้องเปลี่ยนท่าให้เป็นขึ้นแบบ touring นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเตะกล่องทุกวันอ่ะเราดูตัวกล่องกันนิดนึงตัวกล่องเนี่ยเขาจะให้กุญแจมา2ดอก ใช้แค่ดอกเดียวนะ ไขได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้ล็อกก่อน กดล็อกครับ บริเวณท้ายกล่อง ข้างเนี่ยจะมีที่จับเล็กๆน่ารักน่ารักตรงนี้ นะครับ เปิดขึ้นมาครับเป็นกล่องแบบเปิดบน 23 ลิตร สายรั้งฝาให้มา 1 จุด นี่ฮะ เวลาถอดกล่องก็ง่ายครับ ดันตัวสลักตัวนี้ฮะดันไปข้างหน้ารถนะครับปึ๊บแล้วปิดฝาก่อน แล้วยกตัวนี้นะครับมือจับเขาจะอยู่นี้ มือจับกล่องข้างยกขึ้น ปิดฝาแล้วดึงถอยหลังล็อกกล่องก่อนก็ได้ เท่านี้เลยจริงๆเป็นควิกล็อก ชมแหลกข้างนิดหนึ่ง นะครับแหลกข้าง เป็นลักษณะเป็น 3P 3L นะครับเป็น 3P นะครับขา L ทรงนี้นะครับทำขึ้นพิเศษขายึดจะเป็นเหล็กหนานะครับป้องกันการสั่นนะแล้วก็เชื่อมต่อหรือไม่ได้เชื่อม ยึด นะครับพร้อมกันกับตัว แหลกท้าย สมมุติว่าลูกค้าบางท่านเพื่อนบางท่านเนี่ยไม่เอาแหลกท้ายจะเอาเฉพาะแหลกข้างได้ไหมได้เลยจัดให้ได้นะครับสามารถที่จะยึดแหลกท้ายชุดนี้เนี่ยกับแหลกข้างกับตัวรถได้ก็จะแนบเข้าไปอีกประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับแหลกท้ายเป็นแหลกท้าย Heavy duty ทำขึ้นมาแบบนี้ครับ น็อตที่ให้ทุกตัวเป็นน็อตสแตนเลส นะครับชุดล็อกเป็นชุดล็อกหัวล็อกตัวนี้เป็นของ SHAD แท้ๆนะเพื่อนนะย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าเวลาเราซื้อกล่องข้างมือ2นะครับกล่อง SHAD SH23 รุ่นนี้แหละนะครับถ้าเราซื้อมือ2มาเนี่ยอย่าลืมที่จะต้องขอหัวล็อกตัวนี้ นะครับจากผู้ที่ขายให้เราด้วยเนื่องจากว่าหัวล็อกตัวนี้ไม่มีขายแยกในประเทศไทยจำเป็นต้องสั่งจากนอกเข้ามาจากเมืองนอกเข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการสั่งแล้วก็มีราคาประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับหัวล็อกตัวนี้ต้องมาพร้อมกล่องเสมอนะเพื่อนนะอ่ะ แหลกข้างนะครับเราทำชุดค้ำหลังชุดค้ำหลังตัวนี้เป็นชุดค้ำหลังแบบพิเศษ นะครับค้ำหลังกันโคลง นะครับเวลาที่เราใส่ของไปในกล่องข้างมันจะมีน้ำหนักนะครับตัวแหลกจะได้ไม่โคลงเคงโคลงเคงแล้วก็ไม่ส่ายสะบัด นะครับชุดค้ำหลังตัวนี้ดูด้านหลังมาที่กล้อง นะครับ เราออกแบบแล้วก็พยายามดีไซน์เป็นพิเศษให้มันเข้าโค้งไปกับ ดีไซน์ของตัว Rebel หล่อๆแบบนี้ นี่ฮะ ชุดเหล็กชุดแหลกนะครับอบสียิงทรายเคลียร์ผิวงานนะครับทำความสะอาดยิงทรายเรียบร้อยตามมาตรฐานเลยแล้วก็อบสี powder coat ให้อย่างดี ชุดแหลกท้ายแหลกข้างของ Panther เราเนี่ยนะมีประกันให้3ปีเลยทีเดียวอ่ะเวลาใส่ นะครับเราก็เอาแง่งตัวนี้นะครับแล้วก็สลับตัวนี้เอาแง่งตัวนี้เข้าก่อน นะครับปึ๊บเข้าไปที่ ตัวขาแหลกตัวนี้ด้านหน้านะครับปึ๊บวางกล่องเปิดฝาครับจำเป็นต้องเปิดฝาทุกครั้ง นี่ครับ เปิดฝาเสร็จแล้วปึ๊บ วางนะครับช่วยดึงตัวนี้ฮะ ช่วยดึงสลักตัวนี้ไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดมันมีคำว่า press อยู่ตรงนี้นะครับ press กดตัวนี้ลงปึ๊บ นี่นะครับ เวลาที่เข้าล็อกเนี่ยนะครับ ตัวสลักตัวนี้มันจะต้องสปริงตัวนี้มันจะต้องเข้าไปอย่างสมบูรณ์ แบบนี้ ถ้าสปริงยังไม่เข้ายังค้างอยู่แบบนี้แสดงว่ายังไม่ล็อกนั้นเพื่อนนะ อันตรายนะครับต้องลองดูต้องดูอีกทีนึงลักษณะการทำงานของเขาก็คือดูนี้ฮะ เวลาที่เราทุกครั้งที่เรากดสลักถอยเดินหน้าไปเนี่ยนะครับ ตัวสลักมันจะถอยหลังเพื่อที่จะหลบชุดล็อกชุดนี้นั่นเอง นะครับใส่ครับปึ๊บ ปึ๊บล็อก ยังไม่เข้าปึ๊บ เข้า ชึบ ปึ๊บผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมโอเค ปึ๊บ นี่เรียบร้อย ปิดฝา ล็อกกล่องทุกครั้งนะครับ แนะนำให้ล็อกกล่องทุกครั้งก่อนออกเดินทาง แล้วก็ใส่กล่องบนปึ๊บ เข้าสลัก ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ดึงชุดล็อกตัวนี้ลงมานิดนึง กดกล่องลงครับปิด ปึ๊บล็อกกุญแจทุกครั้งก่อนออกเดินทาง โอเค สนนราคานะครับ เซตนี้ทั้งเซตนะครับ กล่องบน 58 ลิตร เบาะพิง ถาดล็อก แร็คท้ายนะครับ กล่องข้าง SHAD SH23 นะครับ แร็คท้าย Panther ทำตรงรุ่นให้กับ REBEL 300 คันนี้หล่อๆ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าเป็นใน Facebook ก็กดดูรายละเอียดนะครับ จะใส่ราคาไว้เป็นรายการรายการ แล้วก็จะทำเป็นเซตให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ